THAILAND Connect 15:05 น.โดยประมาณจนถึง 15:30 น.นะครับออนไลน์ทาง NBT Connect YouTube Facebook TikTok และ on air ทาง NBT 2 SD ผมเสกสมแจ้งจิตอยู่กับอาจารย์วิโรจน์อาลีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเสกครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางออนไลน์นะฮะคุณถนัดชัยมโนคุณรัฐเพชรสุธี นะครับแล้วก็คุณระดาศิลปรัตน์คุณบีบีคุณกัญญรัตน์ คุณธีระอินทราคุณนัทฟี่อีกหลายคนนะฮะก็ฝากกดแชร์กดไลค์มีคำถามก็พิมพ์กันเข้ามา
ครับผม
นะฮะวันนี้แน่นอนเป็นเรื่องเศรษฐกิจแต่ว่าก่อนจะไปดูเรื่องเศรษฐกิจวันนี้สำคัญ2เรื่อง เรื่องแรกก็คือ เรื่องกรณีที่คุณภูมิธรรม
อืม
นะฮะประกาศเมื่อวานนี้นะครับจะประชุมเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดและก็การปราบปราม ยาเสพติดที่ระบาดค่อนข้างเยอะ
ครับผม
แล้วก็ขู่ด้วยเมื่อวานขู่ไว้แล้วว่าถ้าผู้ว่าคนไหนผู้การคนไหนผู้กำกับคนไหนไม่เข้าย้าย ล่าสุดวันนี้โอ้โหพร้อมเพรียงกันมากอาจารย์
ก็
บกทบเนี่ยตรงข้ามเราเนี่ย
จริงๆ จริงๆมันต้องพร้อมเพรียงกันเป็นปกติอยู่แล้วนะเรื่องใหญ่แบบนี้ของบ้านเมืองคือบางทีผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมีนโยบายทีก็ขยับกันทีทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่ต้องดูแลกันอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้มันเกิดการระบาด
พร้อมเพรียงกันมาก นะ ก็สงสัยเหมือนกันที่ผ่านมาคือเราก็เห็นการจับอะแต่ทำไมไม่ลดสักที
ครับผม
เดี๋ยวรอดู3 เดือนเนี่ยที่เขากำหนด
ขีดเส้นไว้
KPI ขีดเส้นไว้กำหนด
ครับ
KPI ไว้เนี่ยถ้าไม่ได้ย้ายเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะ
ครับผม ครับผม นะฮะ
เดี๋ยวทีนี้จับรายวันเลยอาจารย์
ครับ
คอยดูเหอะอ่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์เรื่องพระ
อ่า
เราไม่ค่อยได้นำเสนอเรื่องนี้กันมากนะฮะแต่ว่าเราจะ อธิบายข้อมูล ความคืบหน้าในแต่ละวันแล้วกันเพราะว่า ใครที่อยากดูเรื่องนี้ก็ไปดูตามสื่อหลายๆสื่อได้แต่ว่า เราเข้าใจว่าหลายคนก็อยากจะฟังแต่ว่าเราเอาเฉพาะแก่นกับเนื้อแล้วกัน
ครับ
นะฮะวันนี้มีหนึ่งเคสกรณีเจ้าวาดวัดท่าบัวทองที่พิจิตรนะครับ การวิดีโอคอลคุยกับ สีกา
ครับ
คนปัจจุบันนี่แหละที่มีปัญหากันนี่แหละ
ครับผมสีกากอล์ฟเนี่ยอ่ะ
ล่าสุดตอนนี้นะฮะ แล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวตั้งแต่เช้ามาล่าสุดตอนนี้นะครับอาจารย์น่าสนใจเพราะว่าทาง คุณบุญเชิดกิตติทรางกูลรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับบอกว่าได้มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรประสานเจ้าคณะผู้ปกครองเพื่อให้พระครูศรีรัตนวิเชียร เจ้าวาดวัดท่าบัวทองเนี่ยสละสมณเพศภายในวันนี้ย้ำด้วยภายในวันนี้
ครับผมต้องสึกวันนี้ครับ
และนี่ตั้งแต่เช้าท่านก็หายไปเลยนะ
ครับผม
โอ้โห แล้วก็วันนี้เมื่อไม่ถึง1 ชั่วโมง ตำรวจบก.ปปป.ปปท.นะฮะแล้วก็ตำรวจกองปราบ ขอ อนุญาตเข้าไปที่วัดประยุรวงศ์นะครับ ไปที่กุฏิ เจ้าวาดนะฮะเพื่อที่จะตรวจสอบเอกสารซึ่งเจ้าวาดเตรียมไว้ให้แล้วอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุด
ครับ ครับผม ครับผม
นะฮะเดี๋ยวบุคคลจะตกใจบุกค้นบุกอะไรไม่ได้ค้นนะฮะ
ครับผม
ก็เป็นการประสานกันล่วงหน้าแล้ว
เป็นการประสานกันตกลงกัน
เตรียมเอกสารไว้ให้นะครับเพราะว่าเจ้าคุณประสิทธิ์เกี่ยวเนื่องกับเจ้าคุณประสิทธิ์ว่าเงินเนี่ยมีส่วนไหนเล็ดลอดออกไปหรือไม่เงินของวัดนะฮะเดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าเรื่องนี้น่าจะอีกยาว
ครับผม ครับ
เพราะว่าน่าสนใจอาจารย์
ครับผม
ล่าสุดเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย เข้าพบสมเด็จพระสังฆราชเมื่อเช้า คุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชรับสั่งให้มีการสังคายนากฎหมายส่งเพิ่ม ความเข้มข้นในการดำเนินการกับผู้กระทำผิดนะครับ ซึ่งวันนี้ท่านเข้าไปนะฮะโอ้โห นี่
นะต่อจากนี้ก็คงเห็นการสังคายนาครั้งใหญ่แล้วพี่เก๋พี่เสก
ครับ
โอ้รอบนี้ ดูเดือดจริงๆ
นะ ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมอาจารย์ ผมนึกถึงเคสเงินทอนวัดเลยนะ
ครับผมนะครับ
เดี๋ยวรอดูฮะเดี๋ยวรอดูดูเรื่องเศรษฐกิจหน่อยอาจารย์
ครับผม
เรื่องของการตรึงค่าไฟ นะฮะหลายคนก็ออกมาทำแผนช่วยแล้ว
ครับ
โดยเฉพาะของกระทรวงพาณิชย์อันนี้น่าสนใจนะฮะ
นะฮะกระทรวงพาณิชย์มีประเด็นนะครับพิเศษก็คือเปิดเผยว่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันที่ 16นะคุณพิชัยชุนวชิระรองนายกนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหัวหน้าทีมไทยแลนด์
ครับ
ได้นำข้อเสนอนะครับลดภาษีนำเข้าสหรัฐเป็นศูนย์
ครับ
ในหลายหมื่นรายการเลยนะฮะและข้อเสนออื่นๆไปคุยกับทางสำนักงานผู้แทนการค้า
ครับ
ก็ยังไม่มีข้อสรุปนะครับก็คงจะมีการพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะได้ผลดี นะฮะ <coughs> อันนี้คือกรณีของ ที่คุณจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยนะฮะ
ครับ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ เมื่อมีการยื่นข้อเสนอไปแล้วพี่เสกอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยระหว่างที่รอนะครับก็เบื้องต้นมีการตั้งสมมุติฐานเรื่องของการเยียวยาไว้
ครับ ครับ
ใน2ระดับ ระดับแรกก็คือถ้าไม่ลดภาษีเลยโดนที่ 36% อันนี้จะเยียวยาใครบ้างกระทบใครบ้าง
ครับ
นะครับกับอีกเรทหนึ่งที่คิดไว้ก็คือ 20% เพราะฉะนั้นแปลว่า รัฐบาลไทยเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยอยากได้เรทที่ประมาณ 20
ถ้า 20% นี้จะเท่ากับเวียดนาม
เวียดนาม
อินโด 19
นะครับ อินโด 19นะฮะก็ บอกว่าเนี่ยจะไปดูนะครับว่าสินค้าอะไรกระทบบ้างกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีมาตรการการเยียวยายังไงนะครับ
ครับ
กับเรื่องที่2นะฮะเป็นเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องค่าไฟแหละพี่เสก
ครับ
ในงวดของเดือนพฤษภาคมสิงหาคมเนี่ยอันเนี้ย ตรึงอยู่ที่3บาท98 สตางค์อันนี้คือมติเก่านะครับก็มีคนตั้งคำถามต่อว่าในงวดถัดไปเนี่ยก็จะยังคงมีการตรึงอยู่ไหมนะครับ
อ่า อ่า
ทางคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงานก็ยืนยันว่าตอนนี้ประชุมกันอยู่
อืม
นะครับแต่คาดว่าจะไม่ให้เกินนะครับที่
ครับ
3บาท99 สตางค์ต่อหน่วย
อืมอืม
นะฮะก็ยังคงสบายใจกันได้ว่าค่าไฟเนี่ยนะครับไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากเพราะว่าก็เดือดร้อนจากค่าไฟนี้ก็กันเยอะ
อ่าใช่
นะฮะ แต่ก็บอกว่ามี ในปัจจุบันนะครับมีปัจจัยที่ส่งผลต่อต้นทุนพลังงานอย่างเช่นก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ
ครับ
LNG นะปัจจุบัน
อืม
ไปแตะอยู่ที่13เหรียญต่อลูกบาศก์ฟุตนะครับราคาน้ำมันที่ผันผวนจากสงครามตะวันออกกลางนะฮะและที่สำคัญคือภาษีสหรัฐแล้วก็รวมไปถึงค่าเงินบาทด้วยอันนี้
ครับ อ่า
รวมๆกันมีผลกระทบต่อต้นทุน
ครับ
นะครับของการผลิตไฟทั้งหมดนะฮะ ปัจจุบันแบกอยู่ 80,000 ล้านนะพี่เสก
โอ้โห
โอ้โห นะ ก็เห็นบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ก็จะรอฟังนะครับจากทางกกพ.นะฮะแต่ยืนยันนะครับว่าจะพยายามตรึงค่าไฟให้อยู่ใน3บาท99
อืม
สตางค์ต่อหน่วยไม่เกินกว่านี้
ครับ อืม
โอ้โห
ก็ ท้ายที่สุดผมว่า ก็ต้องช่วยชาวบ้านไปก่อนแหละ
ก็ต้องช่วยชาวบ้านไว้ก่อน
อืม
นะครับเดี๋ยวค่อยตรึงกันต่อไปนะฮะ
นะฮะ อ่า
ส่วนเรื่องของภาษีพิเศษมีอีกประเทศหนึ่งออกมาอีกแล้ว
อ่า
อินเดีย
อ่าเป็นไงอาจารย์
เนี่ยได้เรทดีนะพิเศษแต่ไม่ยอม
อืม
จะขอเจรจาต่อจะลดให้ลงไปเหลืออยู่ที่ 10นะฮะเพราะว่าบอกว่าถ้ายังอยู่ที่เรทประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เคยได้รอบที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดในอินเดียจะ
อืม ครับ
25-26% เนี่ย
ครับ
ก็จะขอลดลงไปอีกนะครับอยู่ที่ประมาณ
อืม
10%
อืม
นะฮะแล้วก็ เปิดตลาดให้สินค้าสหรัฐนะครับเข้ามาเป็นศูนย์แต่ในขณะเดียวกันก็ขอให้สหรัฐเปิดสินค้าบางตัวของอินเดียเนี่ยเข้าสู่อเมริกาที่ศูนย์เหมือนกัน
อืม
ก็ต่อสู้นะ
ครับ
แต่อินเดียเนี่ยมีความได้เปรียบพิเศษเพราะว่าเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐ
อืม
นะครับ ในภูมิภาคนี้ตามยุทธศาสตร์ที่เขาเรียกว่าอินโดแปซิฟิก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น อินเดียมีโอกาสที่จะต่อรองได้อีก
ครับ
นะครับเท่าที่ดูแล้วอันนี้อาจจะไม่ใช่ด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจนะครับแต่อาจจะเป็นเหตุผลเรื่องภูมิรัฐศาสตร์และรอบนี้
อืม อืม โอ้โหนะ คือถ้าอินเดียดั้มลงไปได้อีก10นี่น่าจะ
โอ้โหที่เราเดือดร้อนเลยนะ
เออ
ทีนี้ไอ้ภูมิภาคเนี้ยที่ได้กันไปเนี่ยนะก็เดือดร้อนทันที นะแม้ว่าอินเดียจะไม่ใช่คู่แข่งนะครับของเราเยอะเท่าไหร่นะครับพิเศษแต่ว่าถ้า
ครับ
เขาสามารถลดภาษีลงมาดั้มได้ที่10เนี่ยโอ้โหลองคิดถึงเม็ดเงินการลงทุนอันนี้จะหันไปให้ความสนับสนุนหันไปให้ความสนใจกับการลงทุนในอินเดียมากขึ้นนะครับและหลังจากที่จีนโดนบีบเนี่ยอินเดียก็ได้สิทธิประโยชน์
อืม อ่า อ่าใช่
นะครับจากการย้ายการลงทุนจากจีนไปอินเดียก็พอสมควร
อืม
นะฮะรอบนี้ก็จะยิ่งทำให้อินเดียอาจจะมีโอกาสในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนเข้าไปได้เพิ่มขึ้นอีก
อืม
นะฮะ
อ่า
ประเทศใหญ่ก็มีความได้เปรียบ
ครับ คุณเอสฟี่บอกว่าเห็นว่าเราขอใช่ไหม18เหรอ
เราขอ18ครับพี่เสกนะเราขอตัวเลขอยู่ประมาณนี้แต่ผมคิดว่าในใจลึกๆไม่อยากให้เกิน20อะไรที่ได้น้อยกว่านั้นดีหมด นะครับ
เดี๋ยวรอดูนะฮะเพราะว่า อย่างที่บอกคือ ทุกฝ่ายพยายามเดินหน้าเต็มที่อ่ะ
ครับผม
ไม่อยากให้ เราไปถูกเปรียบเทียบกับประเทศอื่น
โอ้โหถ้าโดนเปรียบเทียบมันเสียเปรียบอะพี่เสกถ้าอัตราภาษีเราแพงกว่าเขาเยอะเนี่ย โอ้โหจะแข่งขันยังไงเหนื่อยเลย
จำได้ไหม ของกัมพูชา
ครับผม
เราโดนเปรียบเทียบมาแล้วรอบอ่ะแต่หารู้ไหมยังเจรจาไม่จบ
ครับผม ยังไม่จบยังไม่จบ
แล้วเราก็ ปล่อยให้เขาไปเปรียบเทียบอาจารย์ไม่มีใครออกมาโต้เลย
นะ
คุณไพศรีบอกว่าวันนี้หัวสวมีความคืบหน้าด้วย
วันนี้มีอนุนะครับของทางกกต.นะครับก็ยื่นส่งเรื่องไปที่กกต.ชุดใหญ่
ครับ
ในกรณีไปพบเส้นทางการเงินนะครับรู้สึกจะสวถ้าผมจำไม่ผิด229รายด้วยกันแล้วก็
ครับ
จะมี <coughs> บิ๊กๆนะครับของ พรรคการเมืองหนึ่ง
พรรคการเมือง
นะครับรวมอยู่ในนั้นด้วยนะฮะก็คาดว่าจะรีบส่งให้ดำเนินการ นะครับ ก็คือไปที่กกต.ชุดใหญ่กกต.ชุดใหญ่ไปที่ น่าจะไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
โหเหนื่อยเลยนะอาจารย์
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่ายังใช้เวลาหลายคนคิดว่าเร็วนะครับแต่คิดว่ายังคง ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง
นี่แล้ววันเดียวกันนี้ผมเห็นข่าวอีกนะ DSI ลงไปขนงพระปากช่องโคราช ไปตรวจรันเวย์สนามบิน
ครับผมโอ้ย
โหเหมือนมาประเดประดังช่วงนี้เลยอาจารย์
ครับผมครับผม
<laughs> พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
นะฮะโอ้โหทั้งประเทศเลยล่ะ <laughs> นะ
เดี๋ยวรอดูการเมืองก็ต้องติดตามนะฮะเรื่องเศรษฐกิจบ้านเราก็ต้องติดตาม เรื่องนี่เราคุยเรื่องเกาะติดภาษีสหรัฐเห็นมีความเคลื่อนไหวของผู้ว่าแบงค์ชาติด้วยเหรอ
โอ้โหผู้ว่าแบงค์ชาติคนปัจจุบันใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็ออกมาสอนหนังสืออีกแบบพิเศษ
ผู้ว่าแบงค์ชาติเอาหน่อย
<laughs> นะ
คุณ
เศรษฐพุทธ
เศรษฐพุทธนะครับ
ครับผม
เปิดเผยในงานพิธีมอบรางวัลเกียรติยศ นะครับแล้วก็พูดสำหรับประเด็นภาษีนำเข้า สินค้าจะเห็นว่าเริ่มเห็นความชัดเจนในการเจรจาในประเทศอื่นๆแล้วบางส่วนแม้จะยังไม่ได้มีรายละเอียดออกมาสะท้อนถึงความสำคัญของการเจรจา และหลังจากนั้นจะต้องมีมาตรการบรรเทาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบและสิ่งสุดท้ายที่สำคัญ
นะ
มักจะถูกละเลยคือการปรับตัว
เพราะเขาบอกว่าจะเน้นเรื่องระยะสั้นควรใช้โอกาสนี้ในการปรับตัวไม่เน้นตัวเลขการส่งออกหรือการลงทุน โอ้โหถ้าส่งออกไม่ส่งออกการลงทุนไม่สนใจ คุณจะปรับตัวได้ยังไงครับ <laughs> คือมันพูดแล้วมันก็หล่อดีนะพี่เสกเวลาพูดอะไรแบบเนี้ยนะฮะว่าแบบการปรับตัวถูกฮะมันต้องปรับตัวและมันควรจะต้องปรับตัวนานแล้วนะครับ
อ่าใช่ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเจอปัญหาเฉพาะหน้าประเดประดังแบบนี้เนี่ยถามว่าจะไม่ให้สนใจตัวเลขการส่งออกหรือการลงทุนเลยแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
อืม
การลงทุนหด
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าสมมติเราได้อัตราภาษีที่แพงกว่าเนี่ย
ครับ
จะทำยังไงมันก็ต้องคิดถึงเรื่องของการยังคงดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนอยู่เพราะประเทศไทยเนี่ย รอเม็ดเงินนะครับศักยภาพในการลงทุนเทคโนโลยีด้วย ผู้ประกอบการไทยเองเนี่ยต่ำนะครับส่วนใหญ่เราไปอยู่ในภาคบริการซะเยอะหรือไม่ก็เป็นส่วนเขาเรียกว่าองค์ประกอบชิ้นส่วน
อืม อืม
นะครับที่ส่งต่อให้อุตสาหกรรมใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับไม่ได้มีเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง
ครับ
กับ2นะครับตัวเลขการส่งออก โอ้โหถ้าไม่ส่งออกเอารายได้มาจากไหนประเทศนี้มุ่งเน้นการส่งออกนะครับมีรายได้จากการส่งออก
เออ
หลังจากมีการลงทุนแล้วเนี่ยสิ่งที่ผลิตก็ส่งออกก็ถือว่าเป็นรายได้ที่มีสัดส่วนสูงมากนะครับต่อ GDP นะฮะ
ครับ
ตัวนี้ไม่คิดไม่ได้และที่ผ่านมาไอ้เรื่องนี้ซบเซามาอย่างยาวนานนะครับซึ่ง เราจะคุยกับอาจารย์สุชาติเราคุยกับอาจารย์หลายท่านเนี่ยทุกคนก็ชี้ว่านโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการค่าเงินเนี่ยมันส่งผลกระทบในด้านลบ
ครับ
นะครับต่อ ผู้ส่งออกเยอะนะฮะ ค่าเงินแพง
ครับ
คนเข้ามาก็รู้สึกว่าเอาดอลลาร์มาแลกเงินบาทเพื่อมาลงทุนก็ได้น้อย
อืม
เวลาส่งออกก็เวลาขายได้นะครับ เอาเงินบาทไปแลกดอลลาร์มาก็ได้น้อยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นก็ ค่าเงินบาทแข็งเกินไปมันก็ทำให้แข่งขันไม่ได้
ครับ
นะฮะอันเนี้ยมันเป็นหัวใจสำคัญนะพี่เสกว่า ถ้าเราต้องการที่จะยังเดินหน้าต่อไปได้นี่คือที่มาของรายได้
ครับ
ทีนี้มันต้องมีรายได้ระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยไปสู่เรื่องของการปรับตัว
อืม
ทีนี้ใครจะต้องปรับตัวมันก็อยู่ที่เอกชนด้วย
ครับ
นะครับว่าจะปรับตัวยังไง
อืม
นะฮะ นอกจากนี้นะฮะยังพูดถึงการเปิดตลาดนะครับท่านผู้ว่าบอกว่าแต่ละประเทศต้องดูของตัวเอง
อืม
แต่สิ่งที่จะมีผลกระทบมากที่สุดคือสินค้าต้นทางจากประเทศอื่นหรือ transshipment
ครับ
นะฮะว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงอะไรนับเป็น transshipment มีผลกระทบค่อนข้างเยอะเรื่องการลงทุนและด้านอื่นๆต้องรอดูรายละเอียด เหมือนประเทศเวียดนามก็คือรอดูว่าสหรัฐจะตั้ง ภาษี
อืม
นะครับสำหรับสินค้าที่เป็น transshipment อย่างไร นะฮะ นอกจากนี้นะครับก็บอกว่าภาครัฐภาคเอกชนภาคธุรกิจนะครับรวมไปถึงภาคการเงินต้องหันหน้าเข้าหากัน
อืม
ครับ ก็ท่านก็หันหน้าหน่อย
เออกำลังจะถามเนี่ย
<laughs> นะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะก็คือ ที่ท่านพูดมาพี่เสกส่วนหนึ่งมันก็ถูกอะแต่ประเด็นก็คือว่าเราไม่เห็นบทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทยในการที่จะเข้ามามีบทบาทในการที่จะ
อืม
ช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมอย่างจริงจังอะพี่เสก
ครับนี่อาจารย์พูดเหมือนคุณอัตฟี่ถามเหมือนกัน เนี่ยแล้วที่พูดมาเนี่ยช่วยอะไร บ้าง
ช่วยอะไรบ้าง
อืม
ก็ไม่มีเนี่ยเท่าที่ผมอ่านดูทั้งหมดนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบสอนหนังสือ
อืม อืม
ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับนะเรื่องของเปิดตลาดอยากจะฝากไว้เรื่องผลกระทบมาจากหลายช่องทางคือกลุ่มส่งออกไปสหรัฐโดยตรงกลุ่มมีผลกระทบจากการเจรจาภาษีที่จะลดลงกลุ่มที่เราเป็นห่วงส่งเสียงไปหลายครั้ง
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นกรณีในหมูในอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มสินค้าที่ทะลักเข้ามาจากการส่งออกไปสหรัฐไม่ได้
ครับ อืม
และกลุ่มธุรกิจสาขารับผลกระทบเช่นเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
ก็ถูกครับทุกคนทราบดีว่าตัวเลขการส่งออกนะครับ ลำดับต้นๆที่ไปสหรัฐที่ได้ดุลเนี่ยมีอะไรบ้างมันก็ต้องกระทบอยู่แล้ว
อ่า ใช่
นะฮะทีนี้แล้วไง นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยจะดูแลเรื่องนี้ยังไงนะครับจะเข้ามามีส่วนไม่ได้บอกว่าทุกอย่างอยู่ในมือธนาคารแห่งประเทศไทยหมดแต่มันขึ้นอยู่กับว่าท่านจะช่วยยังไง
เออ เออ
ใช่ไหมฮะในแง่ของการช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะที่หลายท่านพยายามที่จะชี้มาก็คือว่าค่าเงินบาทมันแข็งเกินไปโดยเปรียบเทียบกับประเทศที่ผลิตสินค้าแบบเดียวกัน
อืม ครับ
แข่งขันกับเราเนี่ยนะฮะราคาเขาถูกกว่าเราเยอะ
อืม
เริ่มผลิตขึ้นมาต้นทุนเท่ากันปั๊บของเราแพงกว่าแล้วด้วยอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
อันนี้ท่านจะทำยังไง
อืม
นะฮะ
ดูไหมดูอยู่ไหมผมว่าน่าจะดูอยู่นะที่อาจารย์พูดเนี่ยผมว่าเขาดูอยู่
ละฮะ
ใช่
ก็เห็นดูอ่ะไม่เห็นทำอะไรเลยมันเป็นอย่างนี้มาพักใหญ่ๆแล้วนะพี่เสกคือมีคนบ่นมาตลอดว่าค่าเงินบาทมันแพงเกินไปเมื่อเปรียบเทียบ
ครับ
นะฮะกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
นะครับเรื่องสินเชื่อก็เหมือนเดิมนะครับบอกว่ามีความเสี่ยง ก็ทำให้ธนาคารไม่อยากปล่อยสินเชื่อนะฮะก็จะไปบอกว่าต้นเหตุคือความเสี่ยงนะครับเรื่องของกลไกค้ำประกันสินเชื่อ
ครับ
นะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับคือพูดง่ายก็คือว่าตนเองเรื่องดอกเบี้ยตัวเองไม่เกี่ยว
อืม
นะครับมันอยู่ที่ธนาคารไม่ยอมปล่อยเอง
อ่า
นะฮะ ทีนี้ไอ้กระบวนการต่างๆในการดูแลหนี้ครัวเรือน
ครับ
นะครับที่จะไปลดหนี้ครัวเรือนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยท่านเข้ามามีส่วน มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
อืม
นะฮะแล้วเราก็ตั้งคำถามเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาต่างๆเราเห็นเวลาเกิดวิกฤตอย่างอื่น
ครับ
เกิดวิกฤตน้ำท่วมใช่ไหมฮะเกิดวิกฤตโควิดเห็นท่านกุลีกูจอช่วยเหลือเกิน
อืม
นะฮะพอมาถึงยุคนี้ไม่มีสักเสียงเลยออกมาจากธนาคารประเทศไทยว่าจะเข้ามามีส่วนช่วย
ครับ
เหลือตัวนโยบายของรัฐบาลในการที่จะสนับสนุนดูแลนะครับโดยเฉพาะในกรณีซอฟท์โลนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืม
ช่วยนะครับผู้ประกอบการได้อย่างไรบ้างเอาแค่ตัวเลขเท่ากับเทียบโควิดอะ
อืม อืมอืมอืม
พอได้ไหม
คืออาจารย์กำลังจะเทียบกับยุคนู้นกับยุคนี้
ครับผม
การให้ความช่วยเหลือมันต่างกัน
ยุคนั้นเนี่ยดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะพี่เสกยุคนั้นเนี่ย
เออ
ซึ่งตอนนั้นผมก็วิจารณ์ไปนะว่ามันเตี้ยไปเปล่า
เออ
มันต่ำเกินมากเลยมันทำให้คนเข้าสู่สภาวะของการเป็นหนี้สินค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับมันควรเป็นหน้าที่รัฐในการดูแลมากกว่าเพราะมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าต้นทุนในการที่จะไป กู้หนี้ยืมสินของรัฐเพื่อช่วยผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันถูกกว่าที่จะปล่อยให้ ประชาชนเนี่ยไปกู้กันเอาเอง
อืม
และถ้ากู้ในระบบไม่ได้ซึ่งก็มีความเข้มงวดพอสมควรในยุคนั้นเนี่ยก็ต้องไปกู้กันนอกระบบจนมาเป็นปัญหา
อืม
จนถึงปัจจุบัน
อืม
นะครับ
แม่ ถ้ายังไม่ใกล้เกษียณนะ
ครับผม
ไม่ใกล้หมดวาระนะผมแนะนำแล้ว
เนี่ย แกก็ยังยืนยันนะอยากให้ธุรกิจปรับตัวมีศักยภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นี่ถ้ายังไม่ใกล้หมดวาระเนี่ยผมแนะนำให้รัฐบาลเนี่ยไปคุยกับคนที่แต่งตั้ง ผู้ว่า
ว่า
ให้ผู้ว่ามาช่วยก
ครับผัม
นทำงานมาช่วยแก้ปัญหานะ
ทำงานหน่อยมาจะมาช่วยแก้ปัญหาหน่อยนะครับ
เออ
คือแปลกใจอ่ะแกจะชอบออกแนวเนี้ยก็คือเวลาไปพูดตรงนั้นพูดตรงนี้แกก็ออกมาในลักษณะของการสอนหนังสือเป็นหลักนะครับในขณะที่เราเห็นบทบาทของการที่ท่านจะเข้าไปให้การสนับสนุนทำงานร่วมกับรัฐบาลในการออกมาตรการต่างๆเพื่อแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่มีอยู่ยังไงบ้างเนี่ยถือว่ายังน้อย
อืม อืม อืม
นะครับ
แล้วต้องย้ำเรื่องหนึ่งนะอาจารย์เรื่องการเจรจาภาษีทรัมป์เนี่ยวันนี้มีข่าวมาอีก คือถ้าเราจำกันได้เมื่อวันอังคารเนี่ยคุณภูมิธรรมพูดชัดเรื่องที่มีข่าวว่าจะใช้ฐานทัพเรือทัพละมุที่พังงา ให้อเมริกาใช้เป็นฐานนะ คุณภูมิธรรมย้ำเลยนะว่าไม่จริง
ไม่จริง
ไม่มีการคุยเรื่องนี้แล้ววันนี้มีคนมาปล่อยข่าวอีก
ไปละ
เป็นนักการเมืองแต่ไม่บอกพรรคไหนลองไปหาดูกันเองเพิ่งจะไปแถลงข่าวกับนะผมก็
ครับผม ครับผม
ทำไมไปปล่อยกันอย่างนั้นอีก คือเราไม่เชื่อ คนของรัฐแล้วเราจะเชื่อใคร ประเด็นคือถ้าคนของรัฐ พูดโกหกอันเนี้ยซัดได้เลย
ต้องรับผิดชอบ
แต่เนี้ยมันยังไม่ได้เกิดแล้วเขาก็ยาวยืนยันมาแล้วว่ามันไม่มี
ครับผม
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
นะฮะ
คือเราเล่นการเมืองกันมากไปอ่ะ
ก็มากไปจริงๆพิเศษแต่ในกรณีของการที่จะเข้ามาส่งบำรุงกำลังอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องปกติจริงๆเขาเข้ามาอยู่แล้วนะครับ
ก็ตอนฝึกเขาบาโกเขาก็มา
สหรัฐเนี่ยเข้ามาอยู่แล้ว เขาก็มาอยู่แล้ว
เออ
นะฮะ ผมก็พยายามเข้าไปดูนะพิเศษในเอกสารต่างๆเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะมันมีการพูดถึงเรื่องนี้ไหมนะครับในฝั่ง
อืม อืม
อเมริกาอะไรเงี้ยก็ไม่มีเลยนะมันไม่มีเนื้อหาไม่มีแม้กระทั่งข้อเสนอนะครับใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
เออ เออ ครับ อืม
ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะมันโป๊ะขึ้นมาได้ยังไง
แหมเนาะอยากให้แบบ ช่วยกัน แก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาประเทศไปก่อนช่วงนี้
ครับผม
นะฮะพอเศรษฐกิจดีหรือว่าอะไรดีปากท้องดีก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเมืองใหม่
ครับผม
ช่วงนี้ถ้าพักการเมืองได้สักนิดก็จะดีนะ
ครับผมนะฮะโอ้เพราะมันทุกวันเหลือเกินวุ่นวายมาก
อ่ะ เดี๋ยวรอดูนะครับสำหรับการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากนี้ไปหมดเวลาของ Thailand Connect วันนี้แล้วนะฮะผมกับอาจารย์วิโรจน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านนะฮะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ